ขึ้นได้บ้างดิ
ชื่อเอาวะ
ก็รู้วะ ไปเราปะเนี่ย ปลาซิวอ้าว โอ
อู้
้
สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับช่องอีสานฟิชชิ่งที่เก่าผม วันนี้เฮาสิมาใส่เบ็ดครับเบิ่งเบ็ดเฮาพี่แปดสิบขั้นครับอ้อมธงหวังเลยมือนี่อย่างเงี้ยครับบ่เบิ่งเงี้ยเฮา เงี้ยเฮา เบิ่งเอาลวดปวด ปวดเบิ่งเอา ปวด ขี้เดียนครับเต็มอากยากไปเฮาครับไปใส่กันเลยไป ตรงไหนเฮาตรงไหน รถไหลรถไหลรถไหล เฮ้ย ได้บานสิได้
ป่านี่ดับ
ไปบ่พ่อใหญ่
ถ้าใส่อยู่ว่าป่าที่ดับมาสั่น
เอาดีไม่ได้เอานี่บ่เฮา
นี่ละนี่ละนี่ละ
ใส่เลยเนาะ
ขั้นจมน้ำมานี่ละ
เอานี่บ่ ใส่นี่กันไปเนาะ
น้ำแกงน้ำแกง
แกงขึ้นครับพี่น้องฟ้องไป อันนี้เอ้าไทยใส่ข้อเนี่ย แปดสิบขั้นโว้ พูดแล้วความทงพูดแล้วแปดสิบขั้น โอ้ โหคือหลายเหรอ มามันครับ ใส่เงี้ยใส่เงี้ยกัน เสียบโอ้เสียบได้ก็เสียบเสียบตามใจชอบครับกินที่เรายังได้ก็เลย อืม เสียบไปรวด
แต่มีป่าหันกินเบิดละ
อืม นี่ ใส่ไปรวด เดี๋ยวไม่อยากจะไม่อีเตากิน ใส่ขั้นจมนะครับเด้อ ไปครับขั้นแรกขั้นไป
แปดสิบขั้น ลุยน้ำใส่เลย
ใส่ยาวๆไปครับยาวๆไปเลย
อู้ปลาสวบ
จะได้ปลาบ่ห้องมัน
ปลาอันสวบอีพุ่นนะ
นี่ใจ
อู้ ไกลอยู่
ไปครับพี่น้อง ต้องไป
ขั้นที่สอง อือฮึ
ใส่วิธีทีกันนี่แหละว่าใส่ดอกห่าง
เบ็ดเบ็ดไหลเบ็ดไหล
แปดสิบ ไปผม
โอ้บอลลูกคอกไหม
รุ่นนะครับรุ่นกันว่าจะได้ลายป่ะ
เห็นบ่เนาะซูมไปก่อนนะวะเห็นบ่วะ เห็นบ่
ย่านแต่ย่านแต่มันซิ่วแล้วไปกินเลย
โอ้ภาพ ภาพแตก ว่าลูกคอกฟูงบางไงหนึ่ง ใช้เงียถึงพื้น นี่
กินดีขนาดปะ
ไหมไหม
พี่น้องย่างกันไปห้อง แปดทิปแปดแปดทิปหลังมันนี่แปดทิปหลัง
ให้ ให้หนีบ่ใส่บ่ ให้หนีบ่ใส่บ่
ไม่รู้ว่ะเดี๋ยวค่อยค่อยว่ากัน เอาครับผม สวัสดีครับขออนุญาตใส่เบ็ดนะครับเด้อขออนุญาตใส่เบ็ดกันเดี๋ยว เข้ามาติดตามรุ่นกันครับว่าจะได้ไลฟ์บ่ได้บ่ ได้บ่ได้เด้อนี่เด้อ ครับผมหาติดตามครับ จัดไป ครับผม นี่ก็ใส่แล้วแล้วนะครับเด้อ หุ่นใส่อ้อมธงเลยเดี๋ยวให้เบิ่ง โอ้ยใส่เบิดหุ่น โอ้สั่นเลยเด้อหิวเขาครับจะไปกินเขาแล้ว เขาบ้านเลยห้องไปปักหลักปักฐานพี่เลยมาเลี้ยง ปุ่นใส่หอดผมเลยโอ้ย พุ่นละแถวต้น พุ่นต้นไม้ต้นพุ่นไกลๆพุ่นบัดนี้ก็สิมายามเด้อครับเด้อ ยามแล้ววันนี้มายามที่ใดบ่ได้ครับติดตามนะครับเด้อ หลังแรกเขาเป็นไงหลังแรกเขาน่ะ หลันแจกแสกกูเบิ่งนี่
หล่อนแค่โอ้ย
ว้า หลอนหลอนครับหลอนหลังแรกหลอน
ไอ้เซ่เนี่ยเครื่องโตเป็นโตเลยวะ
ใส่เลือดใส่เป็นตัวเป็นเลือดหลายอยู่ เว้ย
อีปู
เอียง โอ้ย เอามันขึ้นมาดิ
นี่แหละเดี๋ยวตัวกันมันนะ
มันขึ้นมามันขึ้นมา
นี่แหละบอกกันกินเบ็ดห่อ
นี่
โอ้ยเชี่ยคัดกู
อืมเดี๋ยว อืม ปูไง
คือกามมันดูนะ เอา
อืมใส่เลือดมันกินเลยมันอยากกินอะไร
ยกตัวกัดมือกูได้ปะ เต็มคุกินทำไมเต็มคุอยู่นะ
คือปู
โอ้หลอนดีครับ ไปดูหน่อยป่ะนะ
นี่ใช่
นี่ อุ้ยปลาปลาปลา
ปลาครับผม ไปยังไง
พอหน่อย
โอ้ ปลากระเด้งเงี้ยไร
โอ้กินแล้วความ กินแล้วความ นี่ ผลงานเขา
ในผลงานในผลงาน
นี่ผลงานเขานะ
สุดยอดครับพี่น้องโอ้
โอ้
มัน
นี่ผลงานเขา
มันมันมัน
นี่แหละตัวมัน
มันก็จะเป็นอันตอนอันนี้ครับนี่ได้ปลาเข็งไงตัวหนึ่งตอนกลับยามกลับขึ้นไหม ไม่ได้ไทย เดี๋ยว ปลาเข็งตัวใหญ่เติบไปดิ
ตัวของเว้นมานะ โอ้ตายกินเลือดปวดตัวนี้ตายร้อยเปอร์เซ็นต์
ตายปะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลือดขาดเลย
เอาเขาไปปีกปีกไก่
มกแล้วมกใส่ใบตองแล้ว
มา
ออกงานแล้วบ่ หมอนี่ไหม โอ้ย
เฮ้ยอืมนี่กัน
พอหน่อยโอ้ยพันหยาพร้อม
เออครับหมานหมานครับผมยำเที่ยแรก <laughs> หมานหมานตัวเดียว เบ็ดใส่บดแปดสิบกหลังจ่อยโว้ หิวเขาไม่บ้าน ใส่ได้หาสิบหลังครับ เปิดอาลาดเลย หิวเขาแห้ง ต่อไปครับผม ติดตามนะครับเด้อจีใดบ่ได้ห้องไปครับต่อไป ไปครับพี่น้อง เฮ้ย พี่น้อง เสียงยังวะไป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 ดูไปดูไปดู ปลาครับปลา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 
ไปยัง
นายปลาคอนะมันหลุดหรอบ่
เป็นไร
โดดตรงๆนี่เมื่อกี้ไหม
โอ้ยรู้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 
ขึ้นแล้วพี่ขึ้นแล้วพี่ มาแล้วพี่น้อง มาแล้วมา
อะไรรู้
อือหือ มาแล้วนี่แหละ
โอ้ยยินเสียงมันไกลๆมานะ
โอ้
นี่
โหเขาได้อีดีครับเขาได้อีหลี้
โอ ย
โอ
โอ้ยเกือบหลุด้ โอ้
โอ้ครับสุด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 ยอดโอ้ตัวนี้ความงามเด็ดปนอยู่นี่เนาะ
โอ้หลุดแขนอยู่เนี่ย
โอ
แขนเล็กน้อย
้ โอ้คัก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 
ใส่ปนใส่ปน
โอ้ว่าเลี้ยววะ
มูนะโอ้ยมันหลุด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 เด็ดไปป่ะพูดดิ
ข่อยว่าเลี้ยว เห็นบ่
มูนะ มูนะ
อืม
อืมใส่ปน
พอได้ปนพอได้ปน
เลียนเลยมั้งนี่
โอ้ได้ยินเสียงตาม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 เนาะ
จับเบ็ดทั้งหลังให้แล้วอยู่ <laughs> มูนะมูนะ
อืม เบิ่งเด้อ โอ้พอได้พอได้ครับพอได้
อืม โอ้สุดยอด
หมัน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 อยู่หมันอยู่โอ้เหยียบ เหยียบรุดเนาะ
อุ้ย
ไปยัง
อีปู
หมันครับหมันหมันหมัน
อีปูเห็นบ่เนี่ยอีกตัวหนึ่ง ปูฟู
ไม่ปน
โอ้สุดยอด นี่แหละ
อืมหมัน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 แล้วนี่หมันแล้ว
ของแท้ เออล้างมันล้างมัน
โอ้ หมัน อู้ เหลี่ยมเหลา
พระอาทิตย์
งูแสงอาทิตย์นะครับ นี่งูแสงอาทิตย์ไปแล้ว
กูทำไรพวกเด็กชักสงบ
งูแสงอาทิตย์เป็นงูที่ไม่มีพิษนะครับ กัดคนไม่ตายถ้าไม่ติดเชื้อ อันนี้ได้ความรู้มาจากนิก
มึงทำไรพวกเด็กพร้อมชักสงบ
<laughs> ไม่ทำร้ายใคร โอ้แรงมาแต่ไก่บุญเนาะตามตามตามอยู่เว้ย มัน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  อืมปลาเค็งไง เค็งไงเขาว่ามันตายหรอบ่ มันตายปลาเค็งไง
นี่มีเสียงเลยตามตามอยู่ ร้อนร้อนแรก
ไปผมติดตามที่ใดว่าได้นะครับเด้อติดตามไปต่อไปครับ มีบ่
นี่ปะ
โอ้หลังนี้บ่มีหลังนี้มีบ่
โอ้หลอนหลอนหลอน
หลังบ่
เอา นี่ก่อน โอ้
โอ้เสียงรถไหม แห้งโพดไป
โอ้มันจะแห้งแล้ววะ
เสียงรถไหมบุญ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 อยู่
เฮ้ยขาด
อยู่ทงได้ยินอยู่ ครับผม เฮ้ย
เอ้า
เอาหลังนี้คือเป็นสี่ป่ะนี่ โอ้หลุดบ่เนาะนี่เนาะ หลุดบ่นี่ หลุดบ่เนาะ
ให้พี่น้องว่างไปเป็น
เบิ่งคนนี่หยังบ่
ดินเขาฟังสิวะไหลบ่
โอ้เฮ้ยปลาไหลบ่
ดินเขาฟังสิ
เฮ้ยยัง
เดี๋ยว
ยังบ่
หลุดวะ
หลุดบ่
โอ้หลุดขนาด
โอ้หลุดพี่น้องเอ้ย เสียดายดิ
เลยได้หยาเบิ่งอยู่บ่หยา
พูดอ่ะ เบิ่งเลย โอ้น่าคิดตัวใหญ่เนาะ
อุ้ยดึงเบ็ดลงเนาะ
โอ้เสียดายเลย
เบ็ดบลาวะต้องปกติดีเลย
เบ็ดจมลงดินเลยเว้ย
เปิด
เสียดายเสียดายเสียดายเอาครับผม
โอ้ยเสียงมีป่าแล้ว
มีป่าอยู่มีป่าอยู่พ่อได้อยู่
ใส่เป็นตัวมันเลยตัวนี้
ใส่เป็นตัวไปเลย
โอ้ดึง ดึงกับพันกอยาสิ
ไปเฮ้า ป่านนี้ ไปครับผม ตามทางนี้เขา มีอย่างมัน ปุ่นปุ่นนึงอยู่ปุ่น เอามาก่อนครับ อืมอันนี้ยังขึ้นบางที ปลาเข็งครับพี่น้อง ปลาเข็งปลาเข็ง ปลาเข็งตัวก็ใหญ่ ว่ามันว่าว่ามันอันนั้นโอ้ย เบิ่งครับ ปลาเข็ง ปลาเข็งหน่อย พอปิ้งได้อยู่ครับ ไปผม ปลดปลดปลดครับพี่น้องไป เอา
ครับ
พอแล้วครับผม ไหนไปยังพอหน่อยบ่
ซิวเอา
ตายบ่นะ ตายบ่
รอแร่ อาการรอแร่ดูเที่ยวกับนิ้วโป้ครับ
ครับนิ้วโป้ครับผมใส่นิ้วโป้ครับ
ใส่มก
นี่แหละป่าใส่มก
ปานแม่งอะไรไปใช่วะ แม่งเตาใช่วะ
ไปแล้ว เอาตี
เออ
เอาตีไปเห็นไหม
กินเมียดิยังไงดิ
เอาตีอีเตา
โอ้กินเล็กกันจะนายบ่นี่
เลิกบ่
ดูนะ ลงลงไป
เอาได้อยู่
เฮ้ยดึงออก
นี่ครับปลาคอครับ ใส่หมกเขาอะ
ใส่บืนใส่กำลังบืน
ใส่หมกใส่หมก
ใส่กำลังหัดบืน เปิด
แว่นบ่ตัวนี้แว่นบ่
แว่น
กำลังแว่นเล่นบ่
ชันแว่น กำลังหัดเป็นเด็กแว่น
ใส่เขียวไปเฮา พอได้อยู่ครับ พอได้ปน อืมพอได้ปน
ที่แดงนึกว่าแม่อีเต้ากินเมื่อแล้วแม่อีเต้า
ไปผม มีป่าบ่
หลุดบ่
รุดบ่
หลุดบ่
ก็ตีแง่เนี่ยเฮ้ยบ่รุดครับพี่น้อง เอ้ย
อืมแล้วแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
อะไรวะ
มาแล้ว อื
อืม
มหมานหมานหมาน
นี่ละ
ไปบอกแล้วว่าหมาน
ลงมัน
หมานมา
นี่คอ
โอ้พ่อได้พ่อได้พ่อได้
อืม
ใส่ปนบ่นี่ใส่ปน
ใส่ปนครับโอ้ยกินบ่เลิกปานไหน
อื มมาแล้วตัว
บอกเลย
นึบนึบเล่นบ่ เขาเลิกบ่
เลิกเลิก เลิกกันเนาะ เลิกละ
เขาเลิกเลย
เลิกดีคุณนะ ขี่เดี๋ยวนี่เบ็ดอยู่ไหนเว้ยนี่ วิธีปลดแบบสไตล์ โอ้ยบอกเชี่ย
เอาบ่
บอกว่าโอ้เลิกพูด ทารุณหน่อยนึงนะครับทารุณกรรมสัตว์หน่อยนึงนะครับ
บ่ครับผม เขาเลิกเลยครับขอปลดอีกก่อนครับแป๊บนึงครับผม เดี๋ยวผลงานเมื่อกี้ครับ ปลดโคตรยากเลยโอ้ ตาย
เยอะขนาดเลย
เลยครับผม ผลงานนะครับ
ควัก
เอามา
ลูกควัก ลูกควัก
อุ้ยติดดิครับติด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  ไปยัง
พอหน่อย
โอ้คอหน่อยอีกแล้วอืม
อุ้ยคอกอก
กระจัง
ใส่
มินิครับมินิคูเปอร์
ใส่ปรบมือ
ใส่ปูมืออีกเดียว
ใส่หมก ตึกปนี่โอ้โห
โอ้กินเลิก
หดคอมับตัวนี้ ออกไปด้วย
เอาวะ นี่หมกขึ้นก่อนแล้วมึง
ออกออกออกไงอยู่ เบ็ดเบ็ดนอนทำไหนวะ ใส่มกเออมดกัด มดกัด
ครับปลดปลานะครับผม อืมได้แล้วมิด
ออกละเออ
โอ้
โอ้ยกินเบ็ดได้เนาะ
โอ้ เร็วเร็ว โอ้ย
ไป
เร็วเฮ้ยหลุดปะ
ลุกลุกลุกไปยังวะ
ไปยัง โอ้ยใส่หมก
นี่ใส่เดียววะนี่
ใส่หมกครับพี่น้อง
ไอ้ตัวเด็กกินมออยู่
อืม
กินมินอยู่
หมกอย่างเดียวใส่นี่ ใส่หมกอีกแล้วอ๋อ
ใส่หมกเงี้ยเงี้ยก็รู้ตัวอยู่
อืม ใส่หมก
ดึงแห้งมาสันเนาะ
ป่ามันยังขนาดใหญ่แบบไหนนะครับพี่น้อง เฮ้ยบุเข็ง อืมบุเข็งคัน
หมกไปอีปูหมอมดอก
อืมสำนีกับโอ้ หมกอิ่มหรอกจ้ะ หมกหลวดต้องบุเข็ง ไปครับผมติดตามครับผม ติดแล้วครับ ติดแล้วติดแล้วติดแล้วไปยังวะ อ๋อ คือมั่วเลย มันมุบไปนี่ อืม นี่ปลายวะ เคยได้บ้างนี่
ชิวเอาวะ
ก็รู้วะ
มันไปเร็วปะเนี่ย ปลาซิวอ้าว
โอ้ปลาดุก
อู้ ลุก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 
โอ้ปลาดุก
น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าอยู่เห็นเหรียญเห็นหัวอยู่ไอ้ยุงบุรุษน่ะ
ผู้เชี่ยวชาญ
โอ้ย
นี่
ห่างเอ้ยเกียบเห็นไหม
นี่เหยียบปลาดุก นี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเบิ่งโซ่เนี่ยโซ่พี่น้องบ้องไปนะ
โอ้ใส่งามใส่งาม
ไม่เห็นไฟเออไฟเอาไฟออกไง
เอา
โอ้สุดยอดครับพี่น้อง
ใส่งามหักเงี้ยมันเลยก็วันนี้ ยังไม่ได้ปะ
หมานหมานหมานครับหมาน ทางยังไงปะ
หักหักเหงาในเลยวะ โปะเลยวะ โอ้เหงาในหักเลยวะถ้ามีว่าตายแล้วทำนี่
อืมครับผมพี่น้องเขาบดปลานะครับโอ้หมานหมานหมานมือนี่ รายการแล้วครับ เอาผม นี่คือเป็นยามรอบสองนะครับเด้อ นี่ปลาดุกตัวหน่อย บ่หน่อยละปนผุอิ่มผุละ ตัวหนึ่ง นี่ครับแล้วคอเขาตัวหนึ่ง สองตัวโอ้ปนอิ่มแล้วนี่ แล้วก็ปลาคอตัวนี้ปนอิ่มตัวนี้ สองตัวนี้ เอาผม วันนี้ก็ชียามเอียกรอบเขาไปเข้าบ้านแล้วละ เด็กแล้ว สามทุ่มแล้วสี่ทุ่มแล้วนี่สี่หาทุ่มแล้ว เข้าบ้านแล้ว ครับผม เดี๋ยวเบิ่งอีกรอบนะครับผมค่อยกลับครับผม รอติดตามครับผมไป ครับมาครับผมไป ครับ ดินปะ
เฮ้ย
โอ้เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ใส่ปนใส่ปน
ปนโอ้ยเขาได้โป่เลยก็จะกินน้ำเขา
ใส่ปน
ไม่เป็นไร
ปนให้ไก่
ปนให้ไก่เลยอยู่ กินลงเลิกวะเลิกบ่
เลิกเลิก ดีเขางาม ออกไปละมอนี่ เงียบหัวหน้าหลอดตรงช่วงก่อน
ตอดบ่
ไปเอาก็
เอาอยู่ดิ
ปล่อยไปเลย
ปล่อยปล่อยพี่ทางพี่ปล่อยไปทางพี่ ตัวหลุดตัวลอยหด รอด้วยรอละไปไหม
ไป เติบไงเขาไม่กินไหม
อืม อืม
อืมรอครับ
น้องเบิ่งนี่พี่น้อง โอ้เบิ่งรถกูนะ ขั้นเบ็ดลงไต่อยู่ ไม่รู้ว่าอะไรกินนะครับ ปลาอีหยังกินวะ บางนี้แต่วัด ต้องลุ้นดูครับต้องลุ้นแล้วต้องลุ้นแล้ว
โอ้ยหมุนเอเล่อุ้ยจริงจริงอุ้ยปลาไหลปลาไหลปลาไหล
อุ้ย อะไรวะ
ปลาไหลปลาไหล
เห็นปะ
อะไรวะ
ครับผม
ใส่ใส่แขนนี่
ตัวใหญ่ปะ
เป็นไงเป็นไง
พอได้ปะ
พอได้อยู่
อะไรวะ
ปลาไหลปลาไหล
รอลุ้นครับ
โอ้หางมันตัวนี้ เดี๋ยวใส่ว่าเดี๋ยวล็อกล็อกกัน ล็อกกัน ล็อกคอไปกัน โอ้ยหมุนเอเล่พี่น้อง
หืม
อืม
โอ้ปลาไหลครับ
ไหล
ปลาไหล โอ้ได้ปลาไหลครับ
ตอนนี้ท่านนี่โป้วะ
มันทะเลโป้ครับทะเลโป้พอดี
โอ้ยหมุนเอเล่ใช่ค่ะเจ้า
ปลาไหลปลาไหลปลาไหล
ไหลปลาไหล
กินเลือกบ่
ใช่ไหมท้อง
เลือกบ่
บุเล็กบุเล็กโอ้ยเกี่ยวปากโดนก็ได้รุดได้นี่
โอ้ เอาได้เอาได้เอาได้เอาใส่เอาครับบ่ได้บ่ได้
เร็วละถุงห่อหมหมดเลยวะ
ได้ บ่ดอก
ถุงมากันห่อ
อืมปลาไหลพอดีปิ้งได้เลยนี่
สุบไปถุงกัน โอ้ยนี่ปุ้ยหมดเลยเวียด
พันบุ่มนี่แหละ โดดออกมัน
นี่วิธีจับอะไรล็อก
ล็อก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 ไป
ปล่อย
อืมปลาไหล
เออเดี๋ยวปลาไหล
อืมนี่ครับผม เดี๋ยวครับผลงานครับวันนี้เดี๋ยวลงตรงนี้ ขอเปิดตา นี่ครับผลงานเรา อืมผลงานเรา โอ้หลายอยู่เลยครับพอได้อยู่ นี่แหละครับผลงานขึ้นนี่ครับผม พอได้อยู่ครับพอได้ปนอยู่
เป็นไร
โอ้ฝนจีไรแล้วครับขอเมียบ้านนะครับเด้อบัดนี้ ก็ ขอฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมช่องอีสานฟิชชิ่งนี่นะครับ อีสานฟิชชิ่งครับผมฝากติดกดไลค์ติดตามครับผมวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับผมผลกับผลไลแล้ว ที่กลับบ้านครับผม ขอลาเพียงเท่านี้นะครับเด้อครับสวัสดีครับ